ขอนแก่นเปิดงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี 2563 และเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 วันที่ 15 ธันวาคม 2563 ที่โรงแรมโฆษะ นายสุเทพ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี 2563 และเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 โดยมีการอ่านสารพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 26 ธันวาคม 2563 และเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 ซึ่งในการแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนวันนี้นายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัย ผู้อำนวยการศูนย์ความร่วมมือองค์การอนามัยโลกด้านการป้องกันอุบัติเหตุ ได้ชี้แจงโครงการกล้องตรวจจับผู้ฝ่าฝืนสัญญาณจราจรและไม่สวมหมวกนิรภัยแบบอัตโนมัติ บริเวณทางแยกในเขตเทศบาลนครขอนแก่น 3 จุดอีกด้วย สำหรับการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ และการเดินทางกลับภูมิลำเนา มีกรอบแนวทางปฏิบัติงานโดยมีเป้าหมาย ลดจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุ ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บให้ลดลงเหลือน้อยที่สุด ซึ่งดำเนินการในระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 รวม 7 วัน โดยใช้ชื่อรณรงค์ว่า ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ นอกจากการตั้งจุดตรวจของตำรวจภูธร ด่านชุมชนแล้ว ยังมีด่านป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่อำเภอพล อำเภอเขาสวนกวาง และอำเภอชุมแพ การติดตั้งกล้อง CCTV คน รถ ถนนต้องปลอดภัย โดยทุกหน่วยงานในจังหวัดขอนแก่น จะได้บูรณาการการทำงานร่วมกัน